Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้แอนมี pick a card เป็นเพื่อนเล่นทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะกำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเรื่องของความรักค่ะ จะมีเป็นภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สามค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ ให้เพื่อนทำสมาธิไม่ต้องนึกถึงหน้าใครทั้งนั้นนะคะ เลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุด ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กดพอสไว้ก่อน ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ จะเป็นภาพนี้นะคะ ใครนะคะที่เขากำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Queen of Cups นะคะ Eight of Wands แล้วก็ Four of Cups ค่ะ คนที่เขากำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ แอนรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนในใจของคุณเนี่ยแหละ เขาเป็นคนที่คุณเองนะคะ ก็มีความรักให้กับเขา หรือว่าเป็นคนรักของคุณ เป็นคนที่คุณกำลังรอการสื่อสารจากเขาอยู่ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้คุณน่าจะ น่าจะพอรู้ว่าเขาเป็นใคร เพราะว่าเขาเป็นคน เป็นคนในใจของคุณอะ เป็นคนที่คุณรักนะคะ สถานการณ์เนี่ย แอนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขามีความนิ่งเงียบกับคุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาดูไม่ค่อยโฟกัสคุณสักเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ เขาก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณน่ะ ก็มีความรักให้กับคุณเหมือนกันนะคะ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่คุณและเขานะคะ อาจจะพบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ ก็จะค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกัน การติดต่อสื่อสารมาของเขานะ แอนรู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างกระทันหัน หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ได้คิดว่าเขาจะสื่อสารมานะคะ คุณไม่ได้ตั้งตัว เอ่อ มันจะค่อนข้างไว แล้วก็การสื่อสารมาเนี่ย แอนรู้สึกว่าเขามีบางเรื่องนะคะ ที่อยากจะเข้าหาคุณ ถ้าคุณมีความงอนๆกันอยู่นะคะ หรือว่าคุณมีความไม่เข้าใจ มีความงอนๆกันอยู่เนี่ย เขาก็จะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ อยากที่จะเริ่มง้อ เริ่มเข้าหาคุณใหม่นะ แอนว่าคนคนนี้ก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เขารู้สึกดีด้วยนะคะ เป็นคนที่เขารัก แล้วก็เป็นคนที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ แอนว่าคนที่จะติดต่อมาหาคุณเนี่ย ปัจจุบันนี้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะนิ่งกันอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ หรือว่าเขาน่าจะไม่ได้สนใจคุณสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะเวลานี้นะ อืม นั่นแหละเขาจะติดต่อมานะคะ เป็นคนรักคนในใจของคุณนะคะ The High Priestess นะคะ The Tower แล้วก็ Three of Swords จะเด่นว่าคนคนนี้กับคุณนะคะ มีความเงียบกันอยู่ได้นะ คือแอนรู้สึกว่าคุณมีความรักให้กันแหละ เขาก็เป็นคนในใจของคุณ เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยอาจจะไม่ได้สื่อสารกัน หรือว่ามีความนิ่งเงียบกันไปสักระยะหนึ่งแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณและคนคนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดเผย หรืออาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะ คุณอาจจะมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการสื่อสารได้เหมือนกัน การติดต่อมาของเขานะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างกระทันหันนะ เป็นอะไรที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะมีการติดต่อเข้ามา นั่นแหละ มันจะค่อนข้างไว แล้วก็คุณไม่คิดว่าเขาจะติดต่อมาในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ในสถานการณ์นี้ แล้วอยู่ดีๆเขาติดต่อมา สำหรับบางคนจริงๆเนี่ย คุณอาจจะ เอ่อ จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือว่าคุณและเขาเนี่ยค่ะ มีการนิ่งเงียบกันไปแบบกระทันหัน คืออยู่ดีๆก็ไม่ได้คุยกัน อยู่ดีๆก็ไม่ได้สื่อสารกัน โดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เออ มัน มันเหมือนมันค่อนข้างกระทันหัน และการกลับมาสื่อสารของเขาเนี่ย มันก็จะค่อนข้างกระทันหันเหมือนกันไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น The Magician Knight of Wands Two of Swords แล้วก็ Eight of Swords ค่ะ มีโอกาสนะสำหรับบางคนจริงๆนะคะ คุณอาจจะมีการปิดกั้นกันหรือบล็อกการสื่อสารกันไปเลยด้วยซ้ำนะ คือแต่เขาเนี่ยจะพยายามเข้าหาคุณหรือว่าน่าจะมีช่องทางในการที่สามารถที่จะติดต่อมาหาคุณได้นะ คนคนนี้แอนว่าเขาก็เป็นคนรัก เป็นคนที่คุณรู้สึกดีๆให้กับเขานั่นแหละ แต่ว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะเอ่อยังทำอะไรไม่ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่มีการ action อะไรในความสัมพันธ์นี้นะ อืม แอนรู้สึกว่าเป็นคนรักของคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยแหละ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนไทยที่ไปเรียนเมืองนอกได้ เป็นคนที่ทำงาน เอ่อ มากกว่าหนึ่งอย่างได้ ทำธุรกิจส่วนตัวได้เหมือนกัน การติดต่อสื่อสารหรือว่าการกลับมาเนี่ย แอนรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอยากจะเข้ามาง้อคุณนะ สำหรับบางคนเนี่ย คุณน่าจะมีความแบบไม่เข้าใจกันจริงๆ คือสถานการณ์เนี่ย คือเขาอาจจะไม่ได้มีการ action อะไรนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ชัดเจน แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ มีความสับสนอะไรเงี้ย อืม แอนรู้สึกว่าเขาจะติดต่อมาเพื่อ เพื่อเหมือน เป็นข่าวดีอะแอนว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยอาจจะได้ปรับความเข้าใจแล้วก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะ แนวโน้มว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณปิดกั้นนะคะ เป็นคนที่สำหรับบางคนเนี่ยคุณบล็อกกันหรือว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่ ดูไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่อ่าคุณรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่คนคนนี้หรอก เป็นเขาเนี่ยแหละที่อยู่ในใจคุณนะคะ แต่ว่า ไม่น่าจะใช่เขาที่จะสื่อสารมา แต่จริงๆเป็นเขานะคะ อืม เป็นคนที่ เป็นคนที่คุณนึกถึงเนี่ยแหละ คือคนคนนี้เขาก็เป็นคนรัก เป็นคนในใจของคุณเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า เอ่อ คือสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะ มีความนิ่งเงียบนะคะ มีความสับสน แล้วก็ดูเหมือน เขาไม่น่าจะติดต่อมา ไม่น่าจะใช่เขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ๆ เป็นเขานะคะ เป็นเขาคนที่อยู่ในใจของคุณนะ ที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ จะเด่นเป็นต่างชาติ คนไกล หรือว่าเป็นคนที่พบเจอผ่านโลกออนไลน์นะคะ ลัคนาราศีนะ จะมีเป็นธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ มีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ เรียนขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ในสถานการณ์ สถานการณ์นี้นะคะ แล้วก็ สถานการณ์เรื่องความรักครั้งนี้ สถานการณ์นะคะ ก็คือแอนว่าน่าจะมีข่าวดีจริงๆนั่นแหละ การติดต่อมาของคนคนนี้นะคะ เขามีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ หรือว่าจะมีข่าวดีในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเนี่ย ดูจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่ามีการปิดกั้นหรือสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นดั่งใจสักเท่าไหร่ มีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะได้มีการ ฟื้นฟูหรือว่ามีการเริ่มต้น แล้วก็เหมือนมีการพัฒนาไปข้างหน้าที่ดีกว่าเดิม มีความมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะคะ แนวโน้มว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะ หรือว่า ข่าวดีในเรื่องของการสื่อสารมา ครั้งนี้ เออ แอนรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้ของถูกใจอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ไพ่นะคะบอกว่าให้คุณ จินตนาการหรือว่าคิดบวกได้เลยนะ กับความสัมพันธ์นี้หรือว่ากับตัวของคนคนนี้ค่ะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ เพราะแอนรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนในใจของคุณเนี่ยแหละ จินตนาการถึงอนาคตของความสัมพันธ์ที่ดีได้เลยนะ ถ้าคุณคาดหวังว่า เอ้ย อยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นอะไรเงี้ย คุณก็คิดได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะดีขึ้นจริงๆนะ ตามที่คุณคิดเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ หลังจากนี้นะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ จะเป็นภาพนี้นะคะ ใครนะคะที่กำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Two of Cups นะคะ Ten of Cups แล้วก็ Six of Pentacles ค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณและเขามีความรักให้กันและกันนะ เป็นคนที่คุณรักเขา เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มีความรักให้กับคุณ คือคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีความรักให้กันและกันนะคะ เขาเป็นคนที่คุณเคยทำสิ่งดีๆให้ เคยมอบสิ่งดีๆให้ เคยดูแลใส่ใจเขา คุณอาจจะเคยมี plan ในเรื่องของการเป็นครอบครัว มี plan อนาคตร่วมกันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณเคย คุณเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วอะไรเงี้ย ใช่ๆ จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นความสุขของเขานะ เขาเป็นคนที่อยากที่จะมาลงทุนหรือว่าอยากที่จะมามอบสิ่งดีๆคืนให้กับคุณเหมือนกัน เป็นคนรักของคุณนะ แอนรู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีเลย คือเขาเป็นความสุขของคุณนะคะ คุณก็เป็นความสุขของเขา คุณและเขาเนี่ยก็มีการ support คือเป็นคนที่คุณและเขามีการ support ช่วยเหลือกัน อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกหรือการเงินหรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีการ support กันและกันอยู่เสมอ ไพ่ Two of Cups เนี่ยความสัมพันธ์นะคะ เป็นความรักก็จริง แต่ว่าอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ หรือว่ายังเป็นความรักที่เป็นความลับอยู่ได้เหมือนกัน แต่แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขา เอ่อ น่าจะมี plan หรือว่ามีภาพในอนาคตที่มีคุณอยู่แล้วอะ เออ ในเรื่องของการเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว เออ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขา เขาเป็นคนที่มองว่าคุณเป็นความสุขของเขานะคะ แล้วก็คุณและเขาเนี่ยก็มีความรัก มีความสุข เคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันน่ะ สำหรับบางคนเนี่ยคุณเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันแล้วนะคะ Queen of Wands นะคะ King of Cups แล้วก็ Seven of Swords ค่ะ เขานะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะคะ สลับกันได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือเขานะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องได้เหมือนกัน คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีบุคลิกนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่มีความรู้สึกดีรู้สึกรักให้กับคุณมากๆแหละ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเหมือนกับ เขาอาจจะไม่เคยพูดอะ ถ้าเขาเป็นคนไม่ไม่ใช่คนที่แบบ เอ่อ บอกรักคุณหรือยังไม่เคยบอกรักคุณอะไรเงี้ย คือแอนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แสดงออกในเรื่องของความรักไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ คุณก็มีความรักให้กันแหละ แต่ว่า คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยิน หรือว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆกับคุณ มากแค่ไหนอะไรเงี้ย แอนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าเขาเนี่ย ไม่ค่อยมีการ action ในเรื่องของความรู้สึกกับคุณนะ แต่ว่าเขาเนี่ยมีความรักให้กับคุณมาก คุณจะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างนิ่งๆนะคะ หรือว่าเขาแสดงออกไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ แต่คนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นนะ หมายถึงเขาเป็นคน อบอุ่น เป็นคนอ่อนโยน คือ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้อะ คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในก็ได้ที่เขาไม่ได้แสดงออกมา คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ การติดต่อมาของเขานะคะ คุณเป็นคนที่ มีผลกับใจเขา หรือว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆสำหรับเขานะ แล้วก็แอนรู้สึกว่า เขาน่าจะมี plan อะไรบางอย่างที่อยากจะพูดคุยกับคุณ หรือถ้าเขายังไม่เคยบอกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความรักให้กับคุณมากแค่ไหน ก็มีโอกาสที่เขาจะพูดออกมาได้เหมือนกัน หรืออาจจะมีการพูดความในใจกับคุณนะคะ แอนว่าเขาเป็นคนที่ นี่แหละ คุณนิ่ง คุณนิ่งคือ ถ้าคุณนิ่งเขาก็นิ่ง คือเหมือนเขาเป็นคนที่แสดงออกไม่เก่งอะค่ะ การติดต่อมาของเขานะ แอนว่าเขามีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ จะเด่นเป็นความในใจนะคะ ความรู้สึก หรือว่า เอ่อ สิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจ ที่เขาไม่เคยพูดกับคุณอะ เช่น เขาไม่เคยบอกรักคุณ หรือเขาไม่เคยพูดในเรื่องของอนาคตกับคุณตรงๆ อะไรเงี้ย มีโอกาสนะคะที่เขาจะ ติดต่อมาเพื่อ เพื่อพูด เพื่อบอกกับคุณ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Nine of Pentacles ค่ะ Three of Swords นะคะ Nine of Cups แล้วก็ The Tower แอนว่าเขาเป็นคนที่รักคุณมากเลยนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเลย เป็นคนที่มีคนเข้าหา มีคนสนใจเขาเยอะอะค่ะ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ ใช่ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ แล้วแอนรู้สึกว่า คุณ คุณก็รู้อะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขานะคะอาจจะเป็นคนที่เคย ไม่สมหวังในเรื่องของความรัก หรือว่าเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมา อ่ะ ถ้าเป็นสถานการณ์ของคุณและเขานะ แอนว่าคุณอาจจะ เอ่อ มีความไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่างได้เหมือนกัน คือถ้าไม่ใช่สถานการณ์ของคุณเลยเนี่ย คือคนคนนี้เขาก็เคย เคยไม่สมหวัง หรือว่าเคยมีแผล หรือเคยมีอดีตนะคะ ในเรื่องของความรักได้เหมือนกัน แต่แอนรู้สึกว่าปัจจุบันนี้นะ คือเขามีความรักให้กับคุณมาก มันอาจจะเป็นสาเหตุที่เขานะคะ ไม่ค่อย action กับคุณเยอะ หรือว่าแสดงออกกับคุณน้อย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขารักคุณมากนะ แล้วก็ความรักของคุณและเขาเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันนะคะ แอนว่าการติดต่อมาของคนคนนี้ก็เป็นอะไรที่กระทันหันอีกอีกเหมือนกันเหมือนกองที่หนึ่งนะคะ คือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เป็นอะไรที่คุณไม่ได้ตั้งตัว คือมันไม่ใช่แค่การติดต่อมานะ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะมีการ take action เข้าหาคุณด้วยเช่น คือเขาอาจจะมีการติดต่อมาแหละ แต่ว่า เขาอยากจะเจอคุณอ่ะเหมือนนัดเจอกันหรือว่าอยากจะเดินทางมาเจอคุณ แล้วเป็นอะไรที่กระทันหันนะ แอนว่าการติดต่อมาของเขาเนี่ยมันจะมีการ take action ตามมานะคะ ก็คือเหมือน เอ่อ เช่นอาจจะอยากเจอคุณนะคะ นัดเจอคุณ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้แอนว่าเขาเป็นคนที่โปรไฟล์ค่อนข้างดีเลยนะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะ น่าจะเป็นคนที่หน้าที่การงานดีมีความมั่นคงแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ บุคลิกเขาเนี่ยเป็นคนที่ นั่นแหละ มีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นนักรัก มีความแบบหวานเสน่ห์อะไรเงี้ย มีคนเข้าหา มีคนสนใจ แต่ว่าเขารักคุณนะ เขารักคุณนะคะ แล้วก็มีความรักให้กับคุณมากๆเลย แอนว่าการติดต่อมาของเขาเนี่ย เขาอยากที่จะ นัดเจอคุณนะคะ อยากที่จะได้เจอกับคุณ ก็จะเป็นคนประมาณนี้นะคะ จะมีเป็นลัคนาราศีนะ จะมีเป็นธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แอนขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ยังมีตอนต่อไปนะ หรือว่า เป็นเหมือนความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ได้จบลงนะ หรือว่าสถานการณ์เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ แต่ว่ามันจะยังได้ไปต่อนะ มีโอกาสนะคะที่คุณและเขาจะได้เจอกันจริงๆนั่นแหละ หรือว่าจะได้ไปต่อด้วยกันในความสัมพันธ์นี้นะ มีโอกาสที่เหมือน จะข้ามไปอีก step หนึ่งของความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะ น่าจะได้รับเรื่องราวดีๆ หรือข่าวดีในเรื่องของความรักนะ แอนว่า คือเขาน่าจะมีความมั่นคงมาให้คุณ หรือเขาอาจจะมีข่าวดีมีอะไรดีๆเนี่ย มาให้คุณได้นะ คือแอนรู้สึกว่าไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไปต่อได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณและเขาเนี่ยจะได้เจอกันนะ น่าจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงินความมั่นคง แล้วก็ความรักนะคะ เข้ามาหาคุณ ผ่านการติดต่อสื่อสารของเขาเนี่ยแหละ ผ่านคนคนนี้เนี่ยแหละ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ จะเป็นภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครนะคะกำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเรื่องของความรักนะ Eight of Cups นะคะ Nine of Swords แล้วก็ The Chariot ค่ะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ คนต่างที่ต่างถิ่น ต่างชาติ คนต่างจังหวัด ต่างอำเภอได้ คือเป็นคนไกลค่ะ เป็นคนที่คุณและเขานะมีระยะทางห่างไกลกันนะคะ แอนว่าเขาณเวลานี้ก็คือเป็นคนที่เหมือนเขาส่องคุณอยู่นั่นแหละ เป็นคนที่ เขากำลังคิดมากนะคะ ในเรื่องของคุณอยู่ แล้วก็เป็นคนที่อยากที่จะ มาเจอคุณนะคะ เป็นคนที่ จริงจังกับคุณนะ แอนว่าเขาเป็นคนที่มีความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นอะไรดีๆไปกับคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในความสัมพันธ์กับคุณเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นกังวลนะคะ ในเรื่องของคุณ เป็นคนที่เขามี plan ที่กำลังจะ อยากมาเจอคุณ หรือเป็นคนที่คุณและเขามี plan ที่จะได้เจอกัน หรือว่ามี plan ว่า เอ่อ อยากที่จะพบเจอกันน่ะ อืม เป็นคนไกลนะคะ หรือว่าสำหรับบางคนเนี่ย คุณมี plan ที่จะไปเดท ไปท่องเที่ยวเดินทางด้วยกันนะคะ เป็นคนที่มีความรักให้กับคุณ เป็นคนที่ชอบส่องนะคะ ชอบดู ชอบติดตามเรื่องราวของคุณนะ The Emperor นะคะ Five of Pentacles แล้วก็ Page of Wands คนคนนี้นะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะ ไพ่ The Emperor นะ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งงานที่ดีนะคะ เป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ ทำธุรกิจส่วนตัว มีความมั่นคงในเรื่องของ หน้าที่การงานนะ เป็นต่างชาตินะคะ ก็จะค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกัน เขาเป็นคนที่ นิ่งมากๆเลยนะ แอนรู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์กัน หรือว่าคนที่คุณรู้จักเนี่ย คนที่มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แสดงออกตรงข้ามกับใจ หรือว่าเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาย้อนแย้งอะ เขาย้อนแย้งในเรื่องของ ความรู้สึกที่มีให้กับคุณ อืม ใช่ คือ คือเหมือนเขาอยากที่จะเจอคุณนะ เขาอยากที่จะ ไปเดทไปเที่ยว อยากที่จะเจอคุณ แต่ว่าเขาอาจจะนิ่งนะคะ หรือว่าเขามีความรักให้กับคุณ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขามีความรักให้กับคุณอะไรเงี้ย คือแอนรู้สึกว่าคุณน่าจะรู้จักคนคนนี้เป็นอย่างดีนะ คือใช่ เขาเป็นคนที่นิ่งนะคะ แล้วก็แสดงออกตรงข้ามกับใจ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขาค่อนข้างมีความคิดถึงคุณนะ เป็นคนที่คิดเรื่องคุณอยู่ตลอดนะคะ มีความคิดถึงคุณ แล้วก็ จริงๆเขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เป็นคน เป็นนักคิดนักวางแผนได้นะ เป็นนักคิดนักวางแผนนักออกแบบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อืม เป็นคนที่มีไอเดียที่ดีอะ ถ้าเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณหรือใครเนี่ย แอนรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างให้คำแนะนำคุณได้ดี หรือว่าให้คำแนะนำ คนอื่นๆได้ค่อนข้างดีนะ เป็นคน เป็นคนเก่งอะ เออ ใช่ เป็นคน เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็ เป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีนะ เป็นคนที่เขาเนี่ยโฟกัสคุณอยู่ตลอดนะ เป็นคนที่เขาแทบจะไม่ได้ ไม่ได้ละสายตา คือแอนรู้สึกว่าโอเคแหละ เขา เขาเป็นคนที่น่าจะมีตำแหน่งงานสูงนะคะ เป็นคนไกลอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาเป็นคนที่โฟกัสคุณมากๆเลยนะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคุณนะคะ เป็นคนที่คอยส่อง คอยดู คอยติดตาม คิดถึงคุณ แล้วก็ เอ่อ แต่ แต่ไม่แสดงออกอะ เออ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ไม่ค่อยปากหวานอะไรเงี้ย เป็นคนที่คุณอาจจะงงๆอะ เออ งงๆใน ในตัวเขา หรือว่าในสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่อะไรเงี้ย อืม แต่เขาอยากเจอคุณนะ แอนรู้สึกว่าการติดต่อสื่อสารมาเนี่ย คือเขาอยากจะชวนคุณไปเดท ไปเที่ยวนะคะ หรือว่ามี plan ที่จะได้เจอกันน่ะ อืม ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Eight of Swords ค่ะ Knight of Swords นะคะ The Sun แล้วก็ Four of Pentacles ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ มีชื่อเสียง มีตำแหน่งงานที่ดี เอ่อ เป็นคนหน้าตาดี รูปร่างดี เป็นคนที่หน้าตาดีสวยหล่อเลย แล้วก็แอนว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็เขาเป็นคนที่ ขี้หึง <chuckles> แอนว่าเขาเป็นคนขี้หึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือน อ่า ให้ความสำคัญ ให้ความสนใจกับคุณ ส่องคุณดูคุณติดตามคุณมีความรักให้กับคุณ แต่เขาไม่ action กับคุณ อาจจะด้วยตำแหน่งงานหรือว่าด้วยอะไร คือมันค่อนข้างหลากหลาย เพราะแอนรู้สึกว่าไพ่ The Sun เนี่ย คือเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วแอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันค่อนข้างดีนะ คือบรรยากาศมันค่อนข้างดีนะคะ คุณและเขาเนี่ยกำลังจะเหมือน คือสถานการณ์จะดีขึ้นนะ แอนว่าเป็นคนที่เขาอยากจะชวนคุณไปเดทไปเที่ยว หรือว่ามีแนวโน้มที่เร็วๆนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความชัดเจนมีการพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วค่อนข้างไวด้วยนะ ถ้าไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ามีความสับสนกับสถานการณ์หรือความเป็นเขา ตัวตนของเขาอะไรเงี้ย แอนรู้สึกว่ามันจะชัดเจน คือมันจะชัดเจนแล้วแหละ ความสัมพันธ์จะดีขึ้น คุณและเขานะคะ กำลังจะได้มีบรรยากาศที่แบบ มีความสุขกัน บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ คอยหวงคุณอยู่เนี่ยแหละ อ่า จะเด่นนะคะ เป็นคนไกลนะ จะเด่นเป็นคนไกลนะคะ คนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาตินะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งงานที่สูงนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจได้เหมือนกัน แล้วก็แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แสดงออกตรงข้ามกับใจ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคุณ ค่อนข้างโฟกัสคุณนะ เป็นคนที่คอยส่องคุณอยู่ตลอด หรือว่าคอยติดตามคุณอยู่ตลอดนะคะ เป็นคนที่คุณและเขาเนี่ย เอ่อ อยากจะเจอกันอยู่แล้ว เป็นคนที่มี plan ที่อยากจะเจอกันอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่เคยนัดที่จะได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ว่าเอออาจจะไม่ได้เจอกันสักทีอะไรเงี้ย ได้เหมือนกัน คือเป็นคนที่คุณและเขามีความคิดที่อยากที่จะเจอกันอยู่แล้ว หรือว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณอยากที่จะไปเดทไปอะไร คือใช่มันค่อนข้างไวนะ การติดต่อสื่อสารมาของเขาเนี่ยก็เป็นอะไรที่เหมือนปุบปับเหมือนกันนะ คือเหมือนเขาก็น่าจะอยากเดินทางมาเจอคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มีแนวโน้มจะได้ออกเดทนะ ลัคนาราศีนะคะ จะมีเป็นธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ จะค่อนข้างเด่นเลย เดี๋ยวขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ในความสัมพันธ์ของคุณไพ่บอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หรือว่ามีความชัดเจนขึ้น หรือสถานการณ์ดีขึ้นมาก อ่า คือเหมือนมันถึงแล้วแหละ มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณและเขาจะได้เจอกัน หรือว่าได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน หรือว่าได้มีการ action มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกหรือความรัก แอนว่าสถานการณ์นะ คุณและเขากำลังจะก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย แอนรู้สึกว่า คือมันก็จะมีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอยู่แล้วอะ อืม แล้วก็สถานการณ์จะดีขึ้น จะมีการพัฒนาขึ้น และแอนรู้สึกว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ อ่า เช่น คือไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากนี้มันจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็ถ้าคุณมีเป้าหมาย หรือว่ามีเส้นชัยอะไรอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ใช่ มันกำลังจะ มันกำลังจะถึงแล้วนะคะ มันใกล้แล้วนะ คุณและเขากำลังจะก้าวไปสู่อีก อีกขั้นหนึ่งนะคะ ของความสัมพันธ์นี้นะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครนะคะกำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวอาจจะทำ time stamp ไว้ตรงใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปคลิกดูกันได้เลยนะคะ มี ไอ จี นะคะ Pick a Card การเงินการงานความรักก็เข้าไปติดตามแอนได้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ